5 ประโยชน์นะครับจากการทำสมาธิทุกวันวันละ 15 นาที มีคนถามว่าโค้ชขาโค้ชขาเห็นโค้ชนั่งสมาธิทุกวันเลยหลายปีแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวโค้ชจะเอาประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ที่ได้ศึกษามาด้วยนะมาบอกเราว่าประโยชน์ 5 อย่างที่ได้คืออะไรจากที่ตัวเองลองแล้วด้วยนะ 1. จะทำให้เราหน้าใสนะฮะแล้วก็ดูหน้าเด็กกว่าอายุ ข้อ2นะครับทำให้เราเป็นคนที่มีไอเดียใหม่ๆในการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้ความจำดีขึ้นด้วยนะข้อที่3นะครับก็ทำให้เราเป็นคนที่ลดความเครียดลงนะครับความเครียดจะน้อยลงไม่ค่อยทุกข์เหมือนเดิมนะครับต่อมาข้อที่4ก็คือคิดบวกครับนะเราจะมี positive thinking ในการคิดบวกข้อที่5เซลล์แข็งแรงร่างกายแข็งแรงครับ มาดูกันเลยว่าเจ้าข้อ5ข้อนี้มันมีเหตุผลอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยหน้าใสนะครับแน่นอนว่าความเครียดเนี่ยมันก็ทำให้สมองเราเนี่ยทำงานหนักนอนไม่เต็มอิ่มเซลล์ในร่างกายก็แย่นะครับหน้านิ่วคิ้วก็หมวดไปทั่วเลยแต่พอเราทำสมาธิแล้วนะครับสมองเขาได้พักผ่อนผ่อนคลายนะครับเซลล์เขาก็แข็งแรงก็ส่งผลให้หน้าตามีออร่ามีเขาเรียกว่ามีรัศมีที่ดีขึ้นก็เลยทำให้หน้าเด็กหน้าใสนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่2นะครับจะมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็จินตนาการนะครับที่ทำงานดีขึ้นเพราะอะไรครับบางครั้งเนี่ยเราเรียนมาเยอะเลยนะครับเราอ่านหนังสือเรียนรู้เรียนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเวลาเราเกิดความเครียดนะครับความสะสมขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ดึงความรู้มาไม่ได้แต่ว่าถ้าเผื่อเราได้ทำสมาธิเป็นประจำเนี่ยเขาจะมีการไปจัดเรียงความรู้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจัดระบบใหม่นะครับแล้วจนทำให้เวลาที่เราอยากจะแก้ปัญหาคิดอะไรเนี่ยนะครับเราจะสามารถหยิบความรู้นั้นเอามาใช้เป็นไอเดียนะโหโค้ชได้จากตรงนี้เยอะมากเลยนะครับข้อที่3นะครับจะทำให้ลดความเครียดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับที่เราเครียดมีปัญหาเข้ามาเราแก้ไม่ได้กลายเป็นทุกข์กลายเป็นเครียดเนี่ยเพราะเรายังไม่เคยอยู่นิ่งๆในการหาหนทางในแก้ปัญหานะครับแต่ว่าพอทำสมาธิเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ทบทวนนะครับเห็นเขาเรียกว่าปัญหาแล้วก็ทางแก้ปัญหาก็ทำให้ความเครียดของเราน้อยลงต่อมาข้อที่4นะครับเมื่อความเครียดเราลดน้อยลงเนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นคนที่คิดบวกนะครับคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถมีทางออกไม่ไปตัดสินใครนะครับไม่ไปฟังใครฝ่ายเดียวไม่ไปเสพข่าวเชื่อฝ่ายเดียวนะครับคิดบวกคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสมีหนทางมากขึ้นนะครับเพราะว่าสมองเราปลอดโปร่งเนาะต่อมาข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือมันจะทำให้เซลล์เราแข็งแรงแล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับถ้าสมาธิเราดีสมองเราดีเราได้พักผ่อนนะครับเซลล์ในร่างกายเนี่ยเขาก็ได้รับความสดชื่นไปด้วยมันก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานนะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงโค้ชเองก็เคยผ่านนะครับความเครียดการเจ็บป่วยจากการไม่ดูแลตัวเองมาเยอะแต่พอหลังจากฝึกสมาธิมา5ปีต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมมากเลยครับอยากขอเชิญชวนเพื่อนๆลองทำสมาธิกันนะครับวันละ15นาทีโค้ชลองแล้วยอดเยี่ยมมาก